สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะที่พวกเรานะคะทีมงานชาวบริษัทเพชรยนต์ก็จะมานำเสนออัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่าจะมารีวิวรถนะคะ เจาะลึกทีละคันให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถยอดฮิตยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ว่านุ่นมานำเสนอรถอะไรนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันไหนกัน มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถสีดำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นั่นเองนะคะ รุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ก็ได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ไม่มี เครดิต หรือว่ามีล่าช้าไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์นุ่นบอกเลยอันนี้ออกรถศูนย์บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะบอกเลยว่าจัดมาทุกอาชีพจริงๆนะคะ เราไม่เลือกอาชีพเลย ขอแค่อาชีพสุจริตสามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ มาเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันเลยนะสำหรับตัว Altis คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ ได้เป็นตัวรถแบรนด์หลักเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่า Toyota เองนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักมีศูนย์ให้บริการเยอะมากๆเลยนะคะ เกือบทั่วทุกภูมิภาคเลยนะ อะไหล่ของเขาค่อนข้างหาง่ายนะคะ และเครื่องยนต์นี่บอกเลยว่าอึดถึกและทนเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้จะอยู่ที่กระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้เลยนะคะและในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ หก กไก่นหนู ห้าสามศูนย์สาม กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ในส่วนของหมายเลขทะเบียนเนี่ยได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ สำหรับกันชนด้านล่างของเขานะคะ ออกแบบมาในลักษณะที่เป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ เรียวยาวตั้งแต่ด้านซ้ายจรดด้านขวาแบบนี้เลยเนาะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ daylight ที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันสี่ดวงแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลย ให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของ Altis ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แบบนี้เลยนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เป็นสี two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นแม็กของแท้จากโรงงานนะ เป็นแม็กห้ารูแบบนี้เลยนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าของแท้มาจากโรงงาน แข็งแรงทนทานผ่านมาตรฐานเลยนะคะ ว่าสามารถรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปนะคะ คันนี้ได้ยางดันลอปเนาะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ก็ในส่วนของตัวยางเองนะคะ ก็ดอกยางยังลึกอยู่ยังหนาอยู่ก็ยังใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มนะคะของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวอักษรติดไว้ที่ด้านแก้มนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้นั่นเอง นั่นก็คือเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เวลาพับหูกระจกตัวนี้จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อ่าแล้วก็การดูรถยนต์มือสองให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นของ Toyota ก็เป็นของแท้จากโรงงาน ก็แปลว่ากระจกเนี่ยไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยนมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน ต่อมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเลย แต่ก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้ที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะอ่ะดูภาพรวมด้านข้างกันเนาะสำหรับด้านข้างนะคะ ให้คุณลูกค้าดูสีนะคะ สีนี่คือแบบสีดำสีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมานะคะ โคมสามเหลี่ยมด้านข้างนี่คือแบบอยู่ครบนะคะ ไม่มีแบบโดนชนเรื่องโครงสร้างอะไรอย่างนี้คือเราไม่นำเข้ามาขายอย่างแน่นอนเนาะสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะ เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตัวนี้ อี ยี่สิบ แล้วก็รองรับ อี แปดสิบห้า แล้วด้วยนะคะ มา มาดูกันในส่วนของด้านท้ายกันอ่ะดูที่ไฟท้ายก่อนเลยเนาะ ไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นหลอดไฟที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟแบบนี้เลยนะคะ การออกแบบไฟท้ายของเขาเนี่ยเห็นไหม มีการมันจะเป็นมุมแหลมแบบนี้เนาะ แล้วก็เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมเช่นเดียวกัน มีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักที่เป็นแบรนด์ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านขวา อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Corolla Altis และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด ตัว E นั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถัดมาด้านล่าง เราจะพบในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้มีให้ถึงสองจุดเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำการเตือนให้เราระวัง แล้วก็ทำการหยุดรถนั่นเอง นี่ แล้วก็ตัวกระจกบานด้านท้ายของเขาเนี่ย มีในส่วนของการติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้สองวิธีเลยนะคะ ก็คือเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดค้างที่กุญแจรีโมทแบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหมอ่ากดค้างก็จะเปิดขึ้นมาเลย ห้องโดยสารห้องสัมภาระนี่คือจะบอกเลยว่า Altis เป็นรถที่ body ภายในกว้างมากเลยเนาะและยิ่งคันนี้ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะพื้นที่ใช้ได้แบบเต็ม steam กันไปเลยเนาะมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันดีกว่ามีเปิดมาแล้วก็จะเจอในส่วนของอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่สำรองนะคะถุงเครื่องมือเนาะแล้วก็แม่แรงเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถทุกคันนะคะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองมาเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะคะตัวนี้เป็นโครงสร้างที่มาจากโรงงานนะคะเนี่ยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยค่อยๆไล่ไปจนถึงฝั่งนู้นเลยเนาะฝั่งนู้นก็มีรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะถ้าสีไม่เหมือนกันแปลว่าตัวรถคันนั้นได้มีการทำท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าเพชรยนต์ของเราเนี่ยคัดรถทุกคันเลยเรื่องโครงสร้างอันนี้คือเราคัดรถเกรด เอ ทุกคันสบายใจได้เลยเนาะไม่มีจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอนนะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเป็นน็อตสีดำสีเดิมเลยเนาะไม่มีแบบว่ารอยถลอกรอยขยับอันนี้คือไม่มีเลยนะให้ดูกันแบบชัดๆใกล้ๆไปเลยนะคะก็เห็นไหมน็อตสีเดิมสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะเห็นไหมซีลยางยังนิ่มอยู่เลยก็แปลว่ารถคันนี้ด้านท้ายนี่ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่นำไปทำสีมาอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าทำสีตัวนี้มันจะแข็งแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างให้ดูกันเลยนะเม็ดอาร์ตโครงสร้างพวกนี้คือเดิมๆจากโรงงานเพราะถ้ามีโดนชนท้ายมาโครงสร้างตัวนี้จะมีการบิดผิดรูปนะคะและสีมันก็จะแบบถ้าทำสีมาสีมันก็จะซ้อนๆกันไปเนาะก็สังเกตได้ง่ายๆเลยขอบยางห้องเก็บสัมภาระพวกนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะโดยรวมภาพรวมด้านนอกนะตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านท้ายจนห้องสัมภาระคันนี้ถือว่าค่อนข้าง perfect แล้วก็สมบูรณ์เลยนะต่อมาเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่า สำหรับตัวรถคันนี้จะใช้เป็นระบบ central lock นะคะก็คือจะมีแผงควบคุมอยู่ข้างข้างข้างคนขับนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกด้วยนะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยส่วนกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองมามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันดีกว่าสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยเนาะเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันดีกว่า อ่าสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม กิโลนะคะก็อันนี้คือเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางรถใช้งานนะคะไม่ต้องห่วงในส่วนของตัวเลขไมล์เลยนะมีการเช็คศูนย์นะคะดูแลโดยศูนย์ให้บริการพอถึงรอบ maintenance ของเขาก็คือมีการเปลี่ยนโดยศูนย์ให้บริการโดยตรงเลยสบายใจได้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวคอนโซลกลางกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงเนาะซึ่งตัวเครื่องเสียงอันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยจะสามารถฟัง ซี ดี ได้นะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะตรงนี้สามารถกดลงไปได้นะคะก็จะมีในส่วนของช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะก็สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถได้เลย ถัดมาจะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะคะตรงนี้จะเป็นแบบอนาล็อกเนาะปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิอันนี้เราควบคุมเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ และในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมว่าเลขไมล์เยอะแต่หัวเกียร์ของเขาเนี่ยคือแบบคือรอยช้ำคือน้อยมากนะแปลว่าเขาว่าดูแลรถมาค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยเนาะและในส่วนของตัวเบาะเองนะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะสำหรับเบาะผ้าเองนะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีกว่าเบาะหนัง และด้วยกับของเขาเป็นสีดำดูแลรักษาง่ายมากๆเลย เห็นไหม ตัวเบาะเองนี่รอยทรุดรอยอะไรเงี้ยคือน้อยมาก แล้วก็การออกแบบเบาะของเขานี่คือแบบสามารถรับกับสรีระของทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญตัวรถคันนี้มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูกเลยนะคะมาเราไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะบอกว่า Altis เป็นรถที่บอดี้ภายในกว้างนะคะ คือนี่คือแบบนั่งได้สบายเลย มีพื้นที่ให้แบบเหยียดเท้าดูความระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังคือมันกว้างมากเลยนะคะ มีพื้นที่แบบสบายเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่ใช้รถนั่นเองอ่าห้องผู้โดยสารก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเลยเหมือนกับด้านหน้านะคะ เป็นลวดลายเดียวกันทั้งหมด ของเขานี่มีสายเบลต์ให้สามเส้นก็แปลว่านั่งสามคนได้เลยไม่ผิดกฎหมายนะคะ ของเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้เลย เพดานด้านบนก็จะบอกว่าสะอาดมากนะ ไม่มีรอยแบบไม่มีรอยขูดขีดขูดรอยมงรอยมืออะไรอย่างงี้คือไม่มีเลยคือสะอาดจริงๆ สูงโล่งโปร่งอากาศน่าจะหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีเลย สุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้า เราไปดูพร้อมๆกันเลย จะบอกว่าสีดำแล้วก็ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ โอ้โห คือดี เพราะว่าได้ทั้งตัวรถสีดำแล้วก็ได้เบาะสีดำด้วยนะ เขาจะเป็นแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ถือว่า perfect หายากพอสมควรเลยนะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัวเครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด และที่สำคัญไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะ อันนี้ให้ดูเลยนะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะ น็อตแก้มฝั่งด้านซ้ายสีเดิม มาจนถึงในตัวของคานนะคะ ตัวนี้เป็นคานด้านซ้ายเนาะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุด น็อตเชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานด้านหน้านะคะ คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยเนาะ โครงสร้างเดิมเราการันตีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นน็อตเชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้ากับคานด้านขวา ค่อยๆไล่ขึ้นมาเลยสีสีพวกนี้เป็นรอยแต้มสีที่มาจากโรงงานนะคะ มาจนถึงในส่วนของน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเห็นไหมน็อตก็สีเดิมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota อยู่แบบนี้นั่นเอง เพื่อบ่งบอกว่าเดิมแท้จากโรงงาน แผ่นกันความร้อนสภาพยังดีสมบูรณ์น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์สี สาม จุดอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีเก็บสีบ้างกันชนหน้าหลังนะคะ แต่รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกคันอย่างแน่นอนนะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่นุ่นนำมาเสนอรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็เป็นรถสีดำคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็เข้าหรือว่าจะเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ เพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก็ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ วันนี้นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ